พรสามประการ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนแห่งฟลอเรนซ์ มีเด็กชายหล่อเหลาแสนฉลาดตัวน้อย นามว่าจอนนี่ ผู้ที่เสียแม่ไปตั้งแต่เขายังเด็ก หลายปีผ่านไป พ่อของเขาแต่งงานใหม่อีกครั้ง และทีนี้เขาก็ได้รับการเลี้ยงดูโดยแม่เลี้ยงของเขารูเบลล่า เธอเป็นหญิงใจร้าย ผู้ที่ตั้งใจจะทำลายจอนนี่และพ่อของเขา ฉันไม่ชอบเด็กนี่กับพ่อของมันซะเลย แต่อย่างแรก ฉันต้องกำจัดไอ้ตัวเล็กซะก่อน ฉันจะทำยังไงดีให้พวกมันออกไปจากบ้านนี้ ฉันไม่ได้ให้อาหารมัน ไม่ได้ดูแลมันซะดิบดี ทำไมยังอยู่ที่นี่อีก ในขณะเดียวกัน จอนนี่ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะ
ขนมปังนี่แข็งชะมัดเลย ต้องไปที่น้ำพุเพื่อเอามันไปจุ่มซะแล้ว ฉันจะได้กินมันได้สักที
เมื่อเด็กชายอยู่ที่น้ำพุคอยจุ่มขนมปังลงในนั้น ชายชราแต่งตัวมอมแมมได้เดินผ่านมา
ฉันหิวจังเลย ขอขนมปังกินสักหน่อยได้ไหมเจ้าหนู ได้สิครับคุณลุง แต่ว่ามันแข็งมากเลยนะ แถมผมเองก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้จะให้แล้วด้วยสิ ฉันไม่ว่าอะไรหรอก
และชายชราก็ทานขนมปังไป
ขอบใจนะเจ้าหนู เธอเพิ่งทำความดี และเธอก็ควรได้รับรางวัล เธอควรรู้นะ ว่าฉันน่ะไม่ใช่ขอทานอย่างที่เห็น ฉันเป็นพ่อมด <laughs> พ่อมดผู้แก่กล้า <laughs> ฉันจะให้พรเธอ3ประการ
จอนนี่เกาหัวแกรกและคิดถึงสิ่งที่เขาอยากได้
คือผมลองคิดดูแล้วฮะ และผมก็อยากได้3สิ่งนี้ อย่างแรก ทุกครั้งที่แม่เลี้ยงมองมาที่ผม เธอจะต้องหัวเราะ หัวเราะ แล้วก็หัวเราะอยู่อย่างนั้น อย่างที่สอง ผมอยากได้ลูกบอลฮะ ไม่ว่าผมจะโยนมันไปที่ไหน มันจะต้องไม่หยุดกระเด้ง และอย่างที่สามผมอยากได้ขลุ่ยวิเศษที่คอยขับขานให้ผู้คนได้เต้น คำอ้อนวอนของเธอเป็นจริงแล้ว และนี่ลูกบอลและขลุ่ยของเธอ
จากนั้นชายคนนั้นก็หายตัวไป และจอนนี่ก็กลับบ้านไป เขาตรงไปยังแม่เลี้ยงของเขา
แม่ครับ ผมทานขนมปังเสร็จแล้วล่ะ
เหรอ <laughs> โอ้ตายละ ฉันหยุดหัวเราะไม่ได้อะ <laughs> ยิ่งเธอมองไปที่เด็กชายมากเท่าไหร่ เธอก็จะยิ่งหัวเราะ
ทำไมแม่ต้องหัวเราะด้วยล่ะ มีอะไรน่าขำอย่างนั้นเหรอฮะ
เขานึกได้ว่าคำสาปนั้นได้ผล
ผมจะกลับไปที่ห้องแล้ว ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ
เมื่อเด็กชายออกจากห้องไป เธอก็หยุดขำ เกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ ฉันหยุดขำไม่ได้เลย และทุกครั้งที่เด็กชายมาเจอแม่เลี้ยงของเขา เธอก็จะเริ่มหัวเราะ เธอทำอะไรไม่ได้เลย เธอทำอาหารไม่ได้ เธอทำงานบ้านไม่ได้ กินอาหารไม่ได้ แม้แต่จะนอนก็ยังทำไม่ได้ เธอทำได้แค่หัวเราะและหัวเราะ ต้องมีคนช่วยฉันได้สิ ฉันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ เธอถามคุณหมอเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครหาทางรักษาได้ คุณหมอให้ยาฉันมาแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ใครพอจะช่วยฉันได้นะ ฉันรู้แล้ว ฉันจะไปที่เนินเขา ว่ากันว่ามีนักเวทอาศัยอยู่ที่นั่น เห็นลือกันว่าเขาเก่งเฉียวแหละ วันรุ่งขึ้น เธอเดินทางออกไปตามหานักเวท
คุณต้องคำสาปนี่นะ
ฉันว่าลูกเลี้ยงฉันแน่
เขาร่ายคำสาปวิเศษลึกลับใส่คุณ ให้ผมคุยกับเขาหน่อยสิ
นักเวทไปยังบ่อน้ำพุที่ที่เขาพบจอนนี่ตัวน้อยกำลังจุ่มขนมปังลงไป
สวัสดีหนูน้อย คุณคือใครฮะ ฉันเป็นคนที่พยายามจะช่วยแม่เลี้ยงของเธอ บอกหน่อยสิ หนูทำอะไรกับเธอ ผมไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย หนูคุยกับใครบ้างเมื่อไม่กี่วันมานี้ หนูทำอะไรไป บอกฉัน คุณถามเยอะแยะไปหมดเลย ผมเหนื่อยแล้วเนี่ย คุณเห็นลูกบอลนี่ไหม เห็นสิ ทำไมเหรอ
ทันใดนั้นเด็กชายโยนลูกบอลออกไป และมันก็เริ่มกระเด้งไปแล้วก็กระเด้งไป
ถ้าคุณเก็บลูกบอลได้แล้วทำให้มันหยุด ผมจะบอกคุณในเรื่องที่คุณอยากรู้
นักเวทไล่ตามลูกบอลไปทั่วทุ่งหญ้า จนกระทั่งเขาเองก็หายไปพร้อมกับลูกบอล เมื่อนักเวทไม่ได้รับข้อมูลใดๆ แม่เลี้ยงจึงตัดสินใจพาตัวจอนนี่ไปหาพระราชา
จะจับเด็กคนนี้ข้อหาอะไรหรือ
เขาเป็นพ่อมดเพคะ
เจ้ารู้ได้ยังไง
ก็ทุกครั้งที่หม่อมฉันมองเขา หม่อมฉันหยุดหัวเราะไม่ได้สิเพคะ <laughs>
ก็เข้าใจนะ เจ้าพูดแทบไม่ได้เลยนี่ เอาเถอะ ข้ารีบ เด็กน้อย เจ้าต้องไปเข้าคุกแล้วล่ะ เยี่ยมไปเลย แต่ก่อนที่กระหม่อมจะเข้าไปในคุก กระหม่อมขอเป่าขลุ่ยก่อนสิฮะ เล่นเลยตามที่เจ้าต้องการ
เมื่อจอนนี่เริ่มเป่าขลุ่ย แม่ของเขา เหล่าขุนนาง พระราชาและทุกคนในศาลต่างพากันเต้นรำและกระโดดโลดเต้นราวกับว่าพวกเขามีสปริงติดอยู่ที่เท้า อ๋อฉันเหนื่อยเหลือเกิน
ข้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ เมตตาข้าด้วย เมตตาข้าได้โปรดเห็นใจข้าด้วย องค์ราชา ถ้าฝ่าบาทสัญญาว่ากระหม่อมจะเป็นไทย ฝ่าบาทจะต้องแยกแม่เลี้ยงของกระหม่อมออกไปซะ กระหม่อมจะหยุดเป่าขลุ่ยนี่ ข้าสัญญา ข้าสัญญา
เด็กชายหยุดเป่าขลุ่ย และทันใดนั้นทุกคนก็หยุดเต้นรำ
สำหรับแม่เลี้ยงของเจ้า เธอจะต้องย้ายออกไปในเมืองที่ไกลที่สุดจากเจ้า และเธอจะไม่มีวันกลับมาที่เมืองนี้ หรือกวนใจเจ้าอีกเลย โอ้ ขอบพระทัยขอรับ
และหลังจากนั้นจอนนี่ตัวน้อยก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดกาลอย่างสงบสุข จบบริบูรณ์ ถ้าคุณสนุกกับนิทานของเรา โปรดกดชอบและกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับข้อมูลอัปเดต อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ถ้าคุณสนุกกับนิทานของเรา โปรดกดชอบและกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับข้อมูลอัปเดต อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ถ้าคุณสนุกกับนิทานของเรา โปรดกดชอบและกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับข้อมูลอัปเดต อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ถ้าคุณสนุกกับนิทานของเรา โปรดกดชอบและกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับข้อมูลอัปเดต อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ